ฮายสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมมือถืออีกแล้วนะ <laughs> มีเกมเนี่ยไหนมีชื่อว่า Crushy Finger มันเป็นแบบว่าจำลองการเป็นนิ้ว <laughs> ทุกคนเคยเอานิ้วมาเล่นไหมเล่นเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเดินเดินสองนิ้วเป็นสองขาอะไรอย่างงี้นี่เดี๋ยวเราก็จะมาจำลองการเล่นเช่นนั้นให้ทุกคนดูนี่เขาถึงขั้นเอามาพัฒนาเป็นเกมกันได้เลยนะโอ้คนคิดเกมก็เก่งเด้ออ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเวลาอะไรก็แล้วตามแต่ <laughs> โอเค hold to move อ๋ออู้เดินบีบสี โอ้ยโอ้ย เราเหยียบอึไม่ได้นะ นี่ปรวดปรวด อุ้ยเสียงมันเพลินมากเลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย ไม่เหยียบอึไม่เหยียบอึอุ้ยทางนั้นเขาเหยียบอึเลยเขาเหยียบอึดิอ่ะจะชนโอ้ยเจ็บเจ็บลืมเห็นเลยลืมดู ว่ามันเป็นไอ้นี่กระบองเพชรมันจะเจ็บมือ เย้เรามาถึงเส้นชัยแล้ว ยอดเมื่อกี้เราเป็นการแข่งกับเพื่อนด้วยนะเมื่อกี้เราชนะเราได้ที่หนึ่ง อ่ะปาเราไปดูเลเวลถัดไปกันบ้างดีกว่า เรามาถึงเลเวลที่2กันแล้วเฮ้ยแต่ว่าข้างๆเนี่ยเขาแต่งตัวด้วยอ่ะ เฮ้ยอยากแต่งตัวบ้างทำไงหรออันนี้ป่ะ มีร้านค้าป่ะ เฮ้ยแต่ว่าเราน่าจะยังแต่งตัวไม่ได้หรือเปล่าอุ้ยนี่ เราได้มาแล้วหนึ่งอันเป็นลายเป็นลาย paint หน้า ตอนนี้เรามีแค่อันเดียวนะโอเคเราต้องไปให้เลเวลสูงกว่านี้ก่อน เราถึงจะได้อย่างอื่นด้วยใช่ปะ อ่ะเล่นก่อนเล่นก่อน เหยียบกล้วยแพรด ตรวจตรวจตรวจเสียงมันแบบ <laughs> มันละมุนหูมากเลยนะอุ้ยอะไรอ่ะไม่กล้าเหยียบ กระทะ อุ้ยฝั่งนู้นเขาเหยียบไปแล้วว่ามันคือกระทะโอ้โหร้อนมือ น้องแมวเหยียบได้ปะ อุ้ย อุ้ยอ้ายอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยอันนี้ห้ามเหยียบอันนี้ห้ามเหยียบโอ้ลุ้นมากลุ้นมาก ปิดปิ้ว อุ้ยถึงเส้นชัยแล้ว เย้ เรียบร้อยเลเวลถัดไปกันดีกว่า นี่เราอยู่กันที่เลเวลที่3พร้อมกับได้กางเกงแล้วหนึ่งโอ้ มากางเกงแบบ ดูเป็นคนกวนมากเลยนะดู <laughs> แล้วดูน้ำหน้าดิโอ้มาเล่นกันดีกว่า เหยียบอะไรอ่ะกระป๋องอุ้ยน้ำพุ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระทะกระทะไม่ได้ไม่ได้ ปิดปิ้วปิดปิ้วเหยียบอึไม่ได้โน อย่าเหยียบอึ นี่ เหยียบเป็ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหทำไมก้อนอึมันเยอะจังเลยเนี่ยอุ้ยกระทะอีกแล้ว นี่กระป๋องน้ำ ฟูฟูฟูปีดปีด วู้ยถึงแล้วถึงแล้วสัชัยเย้ อุ๊ยได้หมวกเหรออุ้ยได้หมวกเหมือนคู่แข่งคนเมื่อกี้เลยหมวก พูดไม่ฟาดเลยนะ <laughs> มาเราอยู่กันที่เลเวลที่4พร้อมกับหมวก น่าจะเป็นปลาหรือเปล่าแล้วส่วนคู่แข่งเราก็เป็น น้องหมวกไอติมมาเริ่มกันเลยจ้า เหยียบไปเลยแพรดแพรดแพรด โอ้โหใครใส่หูฟังฟังนี่มันเพลินมากเลยอะเนี่ย นะทุกคน อยากฟังอะไรเพลินๆโอ้ยมีดมีดมีดโอ้อันตราย โอ้โห จะมีมีดอีกไหมเนี่ยอุ้ยถึงเส้นชัยแล้วเย้ เย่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 โอ้เย่เย่ นี่เราได้กางเกงตัวใหม่แล้วนะแล้วดูคู่แข่งเรากางเกงลายหัวใจ <laughs> เรากางเกงลายดอกไม้แหละโอเคมาเริ่มเลย ฟวบ ฟวบฟวบอย่าฟองน้ำอุ้ยมีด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  อุ้ยเกือบไป อุ้ยฝั่งนู้นดูน่าจะเก่งเหมือนกันนะเนี่ยฮึบ โอ้เขาเหยียบกระทะแล้ว นี่อุ้ยมีดมาอีกแล้ว ฟองน้ำ โอ้โหโอ้โหมาถึงแล้วเย้ นี่เป็นไงได้หน้าอันใหม่มาหน้าแบ๊วมากเลยดูดิ <laughs> แบ๊วกรูปอ่ะปะ เริ่มเลยนี่เราต้องชนะให้ได้อีกนะรอบนี้อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยทางนั้นเขาเหยียบให้ดู มันคือก้อนเนื้อที่เพิ่งสุกมันก็จะร้อนมากอะไรอย่างงี้ เอาแล้ว ฮึบโอ้อุปสรรคเยอะครึ่งมักโยย อุปสรรคเต็มไปหมดโยย เอ้ยเกือบโดนมีดหั่นขา เออ ปัดปุ๊บรับปุ๊บปึ๊บปึ๊บ เย้ชนะขาดรอยโอ้โห โอ้นี่เราอยู่กันที่ด่านที่7แล้วนะอันนี้คืออะไรอ่ะซอสมะเขือเทศ อุ้ยอุ้ยมีดอีกแล้ว เอ้ยน้องแมว น้องแมว <laughs> เหยียบแล้วอื้อกระเด็นเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้ทางนั้นเขากำลังติดอึอยู่นะ ขาเลอะอึไปหมดเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผลอเหยียบเผลอเหยียบโอ้ยยกขาไม่ทันเลย เย้มาถึงแล้ววู้วู้ เฮ้ยได้ชุดใหม่เท่มาก เท่เอาเลย นี่เป็นไง ชุดใหม่ ดูแบบ ดูเก่ามาก เออไปเลย ไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า ขาขาดเลยน่ากลัว เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ไปเร็วไปเร็วรอบนี้ต้องไม่พลาดนะ เฮ้ยเรายกขาเรายกขาเอ้ยอุ้ยคู่แข่งเป็นกระต่ายอุ้ยกระบองเพชร เจ็บเจ็บเจ็บเหยียบไม่ได้ อุ้ยจะแพ้ไหมเนี่ยรอบนี้อุ้ยจานหมุนจานบินเดี๋ยวขาได้ขาดอีก ไปเร็วไปเร็วรีบไปเร็ว อุ้ยทางนั้นเขาเผลอเหยียบกระทะแล้วอุ้ยจังหวะนี้แหละเราเร่งเครื่องเลย เย้มาถึงเส้นชัยแล้ว เอาแหละสำหรับการจำลองการเป็นนิ้วคน นิ้วที่เป็นคนเอ๊ะหรือนิ้วที่มีชีวิตละกันโอเค ก็ สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ฟังเพลินๆเสียงตอนเหยียบสีเหยียบฟองน้ำมันเพลินมากเลยนะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะสนุกได้โอเค งั้นทุกคนก็ลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ บ๊ายบายไปเจอกันใหม่จ้า
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.